บีบีบีหันหน้าเข้ากล้องอย่างนี้
ไอ้
กล้องไหนกล้องไม่อย่างเงี้ยหมายถึงแบบหันหัวเข้ากล้อง
ดูเสียงกรีดการ์ด นกฮูกกรีดการ์ดมากเลยนกฮูกนกฮูกใจเย็นฮะ
อย่างงี้หรอ ผิดด้าน อย่างงี้เออ
อยู่ตรงนี้
อุ้ยเป๊ะมากเป๊ะมากดูสิไปไอ้ ไอ้
รอลิงต้องอยู่
เอายังเมื่อกี้ผ่านไหม ไม่ผ่านไม่ผ่านคนแล้วยังไม่ผ่าน
นี่ที่หมอน้องเอิร์ธใครเขาจะเป็นแบบ หวานเหมือนของคนนั้นนะ
ทำไมถึงจะผ่าน ใกล้กว่านี้เหรอ่
แม แม่เดินถือโทรศัพท์มาถ่ายตรงนี้เลย
ใกล้หมายถึงว่าหน้าใกล้ไม่ใช่ว่าเขามาใกล้เราขออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกที
นี่
ผ่านยังผ่านยังผ่านยัง ผ่าน ผ่านเถอะขอร้อง
นี่มีเสียงกรี๊ดเมื่อกี้มีเสียงกรี๊ดนะ
ผ่านเถอะขอร้อง ทางบ้านให้ผ่านหมดแล้ว ทางบ้านฮะถ้าผ่านอ่ะกดตะกร้าเลยฮะ ถ้าผ่านให้ทางบ้าน
นี่นี่หันด้านถนัดเลย
พี่นกฮูกขาขาแทน
ที่รักแบบตูดดันมาก
สวัสดีที่รัก
ว่าไงจ๊ะบีบี ว่าไงจ๊ะบีบี
Oh my
หนึ่ง สองสามสี่ห้าก็ผ่านสิให้ผ่านสิฮะทุกคน